กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบัวคำนากอย มื้อนี้อาจจะมาล้างถ้วยเนาะพี่น้อง หลังจากที่กินซี้นดาดแล้วเนาะพี่น้อง
หลังจากสลองก็เหลือสองคน
เหลือสองคนมาล้างถ้วย
สาม สองสาม
นี่พี่น้อง ถ้วยเฮา ซ้ำสิล้าง <laughs> ฝนตกซ้ำ ล้างประมาณซาสองคน อะไรนี่
นี่สามคน ฝนก็ตกแต่มื้อวานนี้เนาะพี่น้อง
ทีนี้ยังบ่เซา เดี๋ยวนี้หนาว
สามมื้อแล้วยังบ่เซาอยู่ ฝนตก
ก่อนกิน หลังกิน สิหยังนะ
เราสิคำสาม
คำสามบ่
เนี่ย
เออ มันจะไหลล้างตัวนี้ออก
มันสิตกแตกนะ แต่คำสาม
ไม่ล้างเนี่ย หนาวอันนี้
หนาว
หนาวเนาะ
ฮะ
บ่เห็นแล้วไว้ หนาวจังเลย อาจจะมักหนาว
ลืมแล้ว ลืมทาครีมหน้าขาวแล้วบ่ครับ
ลืมแล้ว สูตรเนี่ยก็สูตรโบราณ
สูตรน้ำผึ้ง
หาตู ตูบ่ แฮงตกแฮงเนาะบัดนี้ค่ะ
มืดมื้อแล้วมื้อนี้
มื้อนี้คือ กินนี่คือว่ายิงอยู่ กินนี่ว่า
มืดมื้อว่าในนี้คันมืดเกิน ไฟอยู่หมู่บ้านมันมี
อันนี้เช้าตอนแรกเนาะ ในห้องแข่ง ทุกทีกินซินดาดนาน
มีแต่บ่เข้าบ่
ฮะ
อยู่เบื้องล่าง
บ่เบิ่งล่างไงทุกที่ <laughs> ก่อนกินนะ
สบายเอาใจมากินเลย เดี๋ยวมันหอมมันหอมหอม
คืนนี้เขาสั่งมาอีกสี่ชุดอีกได้น้ำลังฮะ
น้ำลังได้
เออ
ว่าจะว่าเรือกูว่าคือดามาคือบ่ว่าเรือ
<laughs>
กินแล้วจังน้อย
เขาสั่งมาตื่มอีกสี่ชุด
เรือจะมาเรือป้าเลยเรือว่ะ กินอันนี้เรือว่ะดาบ
ถ้าเกลือเขาส่งมาไหม
ทีอีกคือบุญ ถ่ายก่อนบ่นะ
อันนี้ค่ะครีม
เพื่อนเอ้ยมาอีกนะ มาบ่อย
กินหอบที่ซองบ่หมดบัดนี้ หอบที่หนึ่งทำบ่เหลือ
มันมันผุนะคะ หยิบลงไปเลย
หมดแล้วสามเดียวสามหนึ่ง หมดแล้วพี่น้องสามตัวนี้
คือพ่อจังว่า ตอนที่หนึ่งพวกนี้
ตอนลนหุ่นเด้ตอนที่หนึ่ง
ว่าคือเป็นที่บุญ
จะกินข้าวคืนนี้ค่ะบ่ได้กิน บ่มีแนวกิน ไปกินขี้เหล้าได้เออแดงแล้วก็เจ็บท้องคนนี้ป้า
กูหลุดมันคือเป็นแล้ว
เออ อยากกินข้าวไปกินขี้เหล้าใส่ป้าข้าวถา ล้างแบบบ่ปากเลยเนาะ ล้างแบบจริงจังมันหนาว
อีกที่เดือน8เดือน9
ถ้าก็เคยเห็นหน้าเดือนหาเดือนหก
เป็นปีเลย ยังเด่น
มันต้องแปลกกันได้ทีฮะ
เป็นไปอะไรมีจังสิแบบ
ว้าว ปลาสลาจะขึ้นเป็นน้ำมันหลัง เชื่อเขาละ ก็บอกปากก็ <laughs> ใครก็เงียบ หมดเลยพี่น้องคู่ที่สอง
ถ้วยถ้วย
โอ้ย เร็วๆ เราสิล้างตัวนี้ก่อน ว้าว เออนะเอาเปียกๆ ได้นี่นะ นี่นะ ว้าว ได้ เต็มหน้า โอ้ย นักกบใหญ่แต่ว่าเป็นเอาวันนี้ สามหน้า สองหน้า
ถีบกันเลย
เก็บนะพี่น้อง เก็บเพื่อไปไว้ต่อ
ที่สุด ที่เขาล้างแล้วพี่น้อง
นี่พี่น้องเนี่ยล้างแล้วแล้วสิมาเอาไว้ไว้นี่
สีหัว
สิหัวบ่ เก็บไว้ หนาวจังเลย จานต้องรักแค่คอให้พวกยามันแตก ได้แล้วพี่น้อง เราก็แยกบวงแล้วพี่น้อง มันบวงก่อน
เอาดิ ใครเห็นอยากแล้วแล้วมันสบาย
แล้วนะ ตกโหลดไปอย่างดอกมัน
อยากตกมันก็ตก
ให้พี่น้องสำหรับคลิปล้างถ้วยก็จะขอจบเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบัวคำคลิปต่อไปสักคลิปกะขวาสบายดีบ๊ายบาย